สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย อาสาพาชิมนะครับ คุณพัฒจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูก๋วยเตี๋ยว ย่านลาดพร้าววังหินในกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะพัดอยู่กับคุณอินทัศน์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณบ้านอินทัศน์แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะพัดเห็นสโลแกนร้านนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ไอเดียเกิดจากอะไรคะคุณอินทัศน์
ก็แต่ก่อนก็คือเคยขายของมาหลายอย่างนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เราก็เคยใช้สโลแกนที่ว่ารสเด็ดรสอร่อยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเจ๊ง
อ้าว
เจ๊งขายไม่ได้ครับ ก็เลยเริ่มต้นหลังจากช่วงโควิดมาเงี้ยเราก็เลยเริ่มต้นที่ว่าจะหาอะไรทำดีพอดีตอนนั้นขายเราก็เห็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบกินยำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวเองก็ชอบชอบก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มต้นลองทำสูตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำขึ้นมาครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้เราก็มีประสบการณ์ฝังใจว่าเราเคยบอกว่ารสเด็ดรสอร่อยเนี่ยคนไม่กิน เราก็เลยสวนกระแสซะ
อืม สวนสวนเลย
โดยการบอกว่ามันไม่อร่อย ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดไม่เค็มไม่หวาน
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่มีลูกค้าเหมือนเดิมครับ
อ้าว
ล้อเล่นก็คือผลตอบรับก็ดีลูกค้าเขาก็รู้สึก
อ๋อ
enjoy กับคอนเทนต์ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอยากให้คุณอินทัศน์แนะนำเมนู signature เด็ดๆของทางร้านหน่อยค่ะ
เอ่อ signature ร้านเราก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับซึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณของเราเนี่ยก็จะมีกุ้งแห้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีถั่วคั่ว มีพริกคั่วนะครับ ส่วนเนื้อสัตว์เราเนี่ยเราจะให้เป็นหมูเด้ง แล้วก็ผสมหมูสับ ซึ่งหมูเด้งเราก็ทำเอง หมูสับเราก็เป็นตัวเอ่อ natural ของมันเลย คือเป็นวัตถุดิบธรรมชาติโดยที่ไม่ปรุงแต่ง เราก็จะได้กินหมูสับอย่างอ่าเหมือนเป็นแบบธรรมชาติของมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นตัวแห้งน้ำข้น
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยแต่ก่อนเราจะกินต้มยำน้ำข้นที่เป็นน้ำนะครับ อันนี้ผมเอาดำมาดัดแปลงนิดนึงให้มันเป็นแห้งน้ำข้น
ก็จะดูเข้มข้นกว่าเดิม
ซึ่งส่วนอ่าถูกต้องกินแล้วมันก็จะเข้มข้นแล้วลูกค้าก็จะติดใจในกลิ่นของพริกเผาแล้วก็ตัวกุ้งแห้งที่เราให้ไปนะครับ
อืม ส่วนเมนูนี้น่าจะจัดจ้านมากเลยชื่ออะไรคะเมนู
อ่าตัวนี้จัดจ้านก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำข้นหมูสับครับเมนูนี้ไม่ได้คิดเองเกิดจากลูกค้ามานั่งกิน
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเขาขออยากซดน้ำแต่อยากซดอะไรที่มันเผ็ดๆแซ่บๆแล้วเราเขาก็เลยขอเป็นเกี๊ยวน้ำข้นหมูสับซึ่งกลายเป็นว่าเมนูนี้ขายดี
อืม อ๋อเป็นเมนูขายดีของทางร้าน
กลายเป็นเมนู signature แล้วก็
ค่ะ เมนูถัดไปค่ะ
ครับส่วนอันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งโบราณ
ค่ะ
คือที่จริงเราก็ตั้งชื่อไว้โบราณ มันจะได้ดูเหมือนโบราณนะครับแต่ที่จริงแล้วมันเป็นน้ำจิ้มมะขามพอด
อ๋อ
ซึ่งไอตัวมะขามเนี่ยเราทำเอง
ค่ะ
เราก็คือเราใช้เวลาเคี่ยวเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงครับจนเราได้น้ำจิ้มที่มันเหนียวข้นธรรมชาติจริงๆจากมัน
ค่ะ
ส่วนตัวลูกชิ้นก็จะเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อที่เป็นเอ็นเนื้อแบบอย่างดี แล้วก็เอ็นหมูอย่างดีครับ
ค่ะ
อืม
เมนูถัดมาค่ะ
เมนูเมนูนี้จะเป็นสาหร่ายวากาเมะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวผมเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
และชอบรสวากาเมะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีคุณประโยชน์ที่ดีแล้วก็รสชาติอร่อย
เชิญคุณอินทัชฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ฝากร้านกับคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
ครับเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้านอินทัชนะครับก็ตั้งอยู่ที่ลาดพร้าววังหินระหว่างซอยเจ็ดสิบกับหกสิบแปดนะครับร้านอยู่ตรงกลางนะครับเอ่อเปิดห้าโมงถึงตีสี่หรือว่าของหมดก่อนก็ต้องขออภัยลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นรีบมาก่อนของหมดนะครับผมไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่อร่อยไม่ต้องกินเชิญร้านถัดไป
อันนี้เป็นมุกเด็ดๆของพ่อค้าเลยนะคะ
<laughs> ครับผมแค่นี้
ถ้าอยากฟังสดๆก็เชิญได้ที่ร้านบ้านอินทัชเลยค่ะ แล้วก็พัดขอมอบสติ๊กเกอร์เพื่อเป็นการการันตีไว้ด้วยนะคะ พัดอาสาพาชิมการันตีร้านนี้อร่อยค่ะ
ปิดท้ายห้าอาสาประชาชนด้วยอา